ข้างล่างจะเป็นปลวกนะครับ อันนี้จะดอกเล็กนะครับ
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้ไร่เติมสุขจะพามาหาเห็ดโคนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่า วันนี้เราจะเจอเห็ดโคนหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นอ้อย <coughs> คั้นน้ำครับ สุพรรณบุรีห้าสิบกับสีสำโรงหนึ่งนะครับ เราจะหาเห็ดโคนบริเวณรอบแปลงอ้อยของเรานะครับ นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ อ่า อันนี้สายพันธุ์บ้านแพ้วก้นจีบ เห็ดโคนคือหรืออีกเรียกอย่างนึง ก็คือเห็ดปวกนะครับ ซึ่งไร่เติมสุขของเราเนี่ย มีปลวกเยอะมาก ครับ แล้วก็ เขาก็จะมีเห็ดขึ้น บริเวณนี้เคยมีเห็ดขึ้นนะครับ ลองหาดูนะครับ ยังไม่เจอเลยนะครับ วันนี้เราอาจจะไม่พบเห็ดโคนนะครับ เราก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมสลับกับมะม่วงหิมพานต์นะครับ นี่ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมสายพันธุ์ หอมดำเนินนะครับ ต้นเขียวๆเล็กๆ มาหาดูนะครับว่าจะมีเห็ดโคนขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับ อันนี้คือเห็ดโคนนะครับ นี่นะครับ กำลังขึ้นมาจากดินนะครับ หน่ออ้วนมากเลยนะครับ เราจะขุดเขาขึ้นมา โอ้ขาดไปนะครับ น่าเสียดาย นี่ครับ เห็ดโคนไร่เติมสุขนะครับ หน่อตูมอย่างนี้ เนื้อจะเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บ วางไว้ก่อนนะครับ หาต่อไป นี่ครับ เจออีกดอกหนึ่งแล้ว นี่สองดอกสามดอก เวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้นเป็น เป็นแผงนะครับ แต่นี้เรา เห็นแค่สามดอกสี่ดอกครับ มีอีกไหมครับลุ้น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  อ่า ข้างล่างจะเป็นปลวกนะครับ อันนี้จะดอกเล็กนะครับ จะเขาขึ้นมาตื้นนะครับตรงนี้ ถ้าขึ้นมาจาก ดินที่ ลึกหน่อยโคนเขาจะใหญ่ ดอกก็จะใหญ่นะครับอันนี้เขาขึ้นที่ผิวดิน ดอกก็จะเล็กแล้วก็สั้นนะครับ เจออีกดอกแล้วครับ ดอกนี้รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าเขาหน่อยครับ โอเค ได้หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกได้เพิ่มอีกหกดอกนะครับ ก็จะหาเขาต่อไป โอ้นี่ครับ เจออีกดอกแล้วดอกใหญ่ด้วยครับ นี่นะครับลักษณะของ เห็ดโคนดอกเขาหัวเขาจะสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ดอกนี้ใหญ่มากครับ พอๆกับดอกแรกที่เราขุดได้ แต่ก็ไม่ถึงดอกแรกนะ มันจะหักไหม โอเค นี่ นี่นะครับ โคน เป็นรอยลองดูนะว่าจะใช่เห็ดโคนหรือเปล่า อ๋อเขาเน่าไปแล้วครับ นี่นะครับ รอย หนอนแมลงกินไปเรียบร้อยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า วันนี้เราเก็บเห็ดโคนได้ทั้งหมด กี่ดอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วันนี้เราเก็บเห็ดโคนได้ทั้งหมดแปดดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปทำอาหารกัน ครับ ตอนนี้เรา กำลังจะกลับนะครับ เราเดินมาดูอีกจุดหนึ่งที่เราเคยพบเห็ดโคนขึ้นนะครับ
ลื่นเลยนะครับ
นี่นะครับ เราเจอเห็ดโคนเพิ่มนะครับ นี่ก็เริ่มบานแล้วนะครับ ก็พูนมาจากใต้ดิน เจออีกหนึ่งดอกครับ นี่ครับเห็ดโคนนะครับ เริ่มจะบานแล้ว เราจะงัดเขาขึ้นมา เขาขึ้นที่ดินแข็งมาก โอ้เสียดายครับ เราตัดเงาเขาขาดไปเลย นี่นะครับเวลาเขาบานแล้วเขาจะมีหนอนมีแมลงมากินกัดแทะกินต้นของเขานะ เดี๋ยวเราลองดูต่อไปเจออีกไหมครับ
โชคดีเจอดอกตูมด้วย นี่เราก็คงเจอแค่นี้นะครับ เรามานับอีกครั้งครับว่าวันนี้เราได้เห็ดโคนทั้งหมดกี่ดอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอกนะครับ วันนี้เราหา
โทนได้ทั้งหมดเก้าดอกนะครับ อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ว่าไร่เติมสุขของเราจะพาไปทำอะไรต่อนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ